ทองคำทองคำทองคำล่วงหน้าหน้ามากๆขึ้นนิวไฮวันที่ 2 ต่อ 2,507 ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใสหรือไม่ใสรอพุธวันนี้ตามเวลาในอเมริกาจะกระชากหรือจะทุบราคาทองคำนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
ทองคำทองคำทองคำล่วงหน้าหน้ามากๆขึ้นนิวไฮวันที่ 2 ต่อ 2,507 ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใสหรือไม่ใสรอพุธวันนี้ตามเวลาในอเมริกาจะกระชากหรือจะทุบราคาทองคำนะฮะ เมื่อคืนผมก็นั่งดูนะฮะว่าราคาทองคำนิวยอร์กสหรัฐโดยเฉพาะเป็นราคาล่วงหน้ากับราคา gold spot เนี่ยจะได้เวลาตีคู่สูสีกันหรือเปล่าคือรักษาช่วงระยะห่างแต่ว่าไม่ได้นึกหรอกนะครับว่าจะเป็น new high เป็นวันที่ 2 แต่มันเกิดขึ้นจนได้นะครับจนในที่สุดเนี่ยนะครับ Gold Future หรือราคาทองคำล่วงหน้าปิดที่ตลาดนิวยอร์กสหรัฐเมื่อคืนนี้นะครับขึ้นแผ่วมาก3เหรียญ80 เซนต์แต่ว่าที่น่าสนใจคือทำลายสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เดิมเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันนะครับคือขึ้นไปปิด 2,507 เหรียญ80 เซนต์คือขึ้นแผ่วจริงอ่ะ3เหรียญ80 เซนต์ขึ้นยังไม่ถึง 0.1% เลยครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนกับกอง ทองคำล่วงหน้าคืออะไรทราบไหมฮะทำนิวไฮเป็นวันที่2นะฮะและทำสถิติทั้งราคาปิดและสูงสุดระหว่างวันเกิดขึ้นครั้งใหม่นะครับและที่สำคัญก็คือว่าขึ้น 2 วันติดกันเอาเฉพาะ Gold Future นะฮะทองคำล่วงหน้าเนี่ย45เหรียญ80 เซนต์หรือ 1.4% ไปแล้วครับถึงได้บอกว่าทองคำล่วงหน้ามากนะวงเล็บมากเอาไว้ด้วยนะฮะแต่ในขณะที่ gold spot เอ๊ะไม่ขึ้นฮะ gold spot ไม่ขึ้นขนาดเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับราคาทิ้งห่างเยอะมากเลยกับ gold future นะฮะแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนครับก็ดีนะตกไปเยอะนิดเดียว 45 เซนต์ต่อออนซ์นะครับมาอยู่ที่ 2,467 เหรียญ80 เซนต์นะครับก็ยังดีฮะยังคงเป็นราคาที่ใกล้เคียงราคาปิดเมื่อวานก่อนสูงสุดในรอบ 10 วันหรือตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับคือ gold spot เนี่ย new high เดิมของเขาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ 16 กรกฎาคมที่ราคา 2,483 เหรียญ60 เซนต์นะครับแต่ว่าเมื่อคืนมันลงแผ่วผมก็ใจตุ้มๆต่อมๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ราคาทองคำในเอเชียที่บ้านเราประเทศไทยเขาตั้ง quote ราคาเนี่ยเขาจะอิง gold spot เขาไม่ค่อยอิง gold future แต่ gold future เนี่ยเป็นตัวชี้นำที่มีอิทธิพลอย่างมากๆนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านไปอะไรทำให้คนกล้าซื้อทองคำล่วงหน้าไล่ราคาขึ้นไปแม้ว่าจะขึ้นแค่ไม่ถึง4เหรียญก็เหอะ เงินเฟ้อผู้ผลิตในสหรัฐอเมริกาเดือนกรกฎาคมออกมาขึ้น 0.1% ขึ้นแต่ต่ำกว่าคาดนี่คือข่าวดีครับมันเลยเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้นักลงทุนส่วนหนึ่งก็ยังมั่นใจนะครับว่า ขอเก็บอีกนิดนะนั่นก็แสดงว่าอะไรครับวัตถุดิบของผู้ผลิตสินค้าในสหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้มีราคาที่สูงมากกว่าที่คิดเอาไว้ นะฮะคือเงินเฟ้อในอเมริกาเวลาเขารายงานนะครับแล้วมีผลกระทบต่อการลงทุนเนี่ยก็จะมีทั้งเงินเฟ้อผู้ผลิตสินค้า เงินเฟ้อผู้บริโภคทั่วไป แล้วก็ใน2ส่วนนี้ยังแบ่งออกเป็นอะไรฮะเงินเฟ้อขั้นพื้นฐานกับเงินเฟ้อทั่วไปนะฮะมีเยอะฮะเขาใช้ตัวเลขเศรษฐกิจพวกนี้ในการลงทุนกันทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผ่านเรียบร้อยถ้าจะบอกว่านี่คือเงินเฟ้อเชื่องระดับหนึ่งเชื่องแล้วนะฮะแต่สิ่งที่น่าสนใจคือวันพุธตามเวลาในอเมริกาซึ่งมันจะตรงกับอะไรครับนี่ค่ำๆประมาณสัก 2-3 ทุ่มของวันพุธเนี่ยนะฮะเราจะได้รู้ครับว่าเงินเฟ้อทั่วไปตัวนี้แหละครับที่เรียกกันว่า consumer inflation ในอเมริกาเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะฮะจะเชื่องหรือไม่เชื่อง เพราะฉะนั้นก็บอกท่านผู้ชมได้ว่าถ้าหากว่าเงินเฟ้อผู้บริโภคทั่วไปในอเมริกาในวันพุธที่จะประกาศนั้นเกิดขึ้นไม่ถึงเป้าหมายแล้วเราก็ มีลุ้นต่อนิวไฮครับแต่ถ้าหากว่าเสมอก็ยังพอลุ้นได้แต่อาจจะเจอทำกำไรระวังนะครับผมเคยบอกไปแล้วว่า pattern การเล่นของทองคำในโลกขณะนี้เนี่ยถ้าขึ้น new high นะฮะและจะมีทำกำไรเกิดขึ้นใน 24-48 ชั่วโมงถ้าไม่มีปัจจัยแทรกซ้อนคืออะไรครับความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งปรากฏว่าใน 48 ชั่วโมงนั้นดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามคำขู่นะฮะนั่นก็เลยทำให้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งไปกระทบเกี่ยวกับราคาน้ำมันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะดังนั้นฝากท่านผู้ชมกันไว้เลยนะครับว่าทองคำจะได้ลุ้นไปต่อหรือไม่อย่างไรเนี่ยต้องดูเงินเฟ้อผู้บริโภคทั่วไปในคืนวันพุธที่จะประกาศออกมานะครับเอาไหนๆก็ถามท่านผู้ชมละนะ 2,507 แล้วนี่นะครับถามท่านผู้ชมครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่าทองคำในประเทศไทยเนี่ยจะได้เห็น 45,000 บาทไหม ภายในสิ้นปีนี้ ถ้าใครคิดว่าถึงพิมพ์ถึงถ้าใครคิดว่าไม่ถึงพิมพ์ไม่ถึงถามท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าราคาทองคำในประเทศไทยแตะ 45,000 บาทภายในสิ้นปีนี้ถึงหรือไม่ถึงถ้าใครคิดว่าถึงพิมพ์ถึงถ้าใครคิดว่าไม่ถึงพิมพ์ไม่ถึงนะครับดังนั้นบอกท่านผู้ชมไปเลยนะครับติดตามให้ดีเงินเฟ้อผู้บริโภคทั่วไปของอเมริกาเดือนกรกฎาคมถ้ามันไปได้สวยคือออกในแนวบวกนะครับ แสดงว่า 2,500 ดอลลาร์จะเป็นฐานทางเทคนิคขึ้นสูงละ ยืนมาได้2วันติดนะครับในขณะเดียวกัน gold spot จะถูกทำลายสถิติโดยจะเกิน 2,483 ไหมตอนนี้เนี่ยนะครับมันเหลืออยู่อีกประมาณสักร่วมๆไม่ถึง20ดอลลาร์ก็มีสิทธิ์ที่จะ break record เก่าโดยขึ้นไปยืนให้แน่นๆนะฮะต้องเกิน 2,490 ดอลลาร์อาศัยตัวสุดท้ายคือเงินเฟ้อชุดวันพุธที่จะประกาศกันนะครับดังนั้นก็ต้องไม่ลืมนะฮะว่าเงินเฟ้อบ้านเรานิ่งก็จริงแต่ค่าบาทของเราแข็งเอาซะดื้อๆนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้เห็นขึ้นไปยิ่งมาเจอแบบนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ เห็นหรือไม่เห็นฮะทองคำ 45,000 บาทภายในสิ้นปีนี้อันนี้คือทองในบ้านเรานะประเทศไทยนะฮะถ้าคิดว่าเห็นพิมพ์เห็น ถ้าคิดว่าถึงพิมพ์ถึงนะโทษทีนะครับถ้าไม่ถึงพิมพ์ไม่ถึงนะฮะ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมคิดว่าทองคำในประเทศไทยถึงบาทละ 45,000 บาทภายในสิ้นปีนี้ไหมถึงหรือไม่ถึงส่งมาเลยนะครับอยากรู้กันนะครับ